สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งเนาะค่ะ มือไฟมาใหม่ค่ะ บินมาจากสิงคโปร์เพิ่งมาฮอดหมาดๆเป็นน้องชาย น้องชายแท้ๆเหรอ
ไม่ครับ เป็นน้องน้องที่เคยเล่นดนตรีด้วยกัน
โอ้น้องเคยเล่นดนตรีด้วยกันของน้องฟุก
ครับผม ทั้งเล่นดนตรีทั้งทำ lighting ด้วยครับ
ปกติอยู่สิงคโปร์อันนี้บินมา
ครับ ใช่ครับ
เพิ่งมาถึงนี่เหรอ
เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี่
เพิ่งเมื่อเช้าเนี่ยครับ
เพิ่งเมื่อเช้าบินมาจากสิงคโปร์เลย
บินมาถึงเมื่อเช้า ครับผม
แม่นครับ
ป๊าด
มือ lighting คนใหม่ครับ
ปกติเล่นดนตรีด้วยกันอยู่
เล่นดนตรีด้วยกันครับ
เล่นดนตรีกันที่ไหนเมื่อก่อน
ตอนเมื่อก่อนรับงานทั่วไปครับ
ทำงานทั่วไป
เคยจะพาไปดูไวอยู่ด้วย
ร้องเพลงด้วยเหรอ
แต่ว่า
อ๋อ
ไม่ไปไปทำ lighting อยู่ปอยเปตไปก่อน
ร้องเพลงด้วย เป็น lighting ด้วย
ไม่ได้ร้องไม่หรอกครับเล่นคีย์บอร์ดครับ
อ๋อ เล่นคีย์บอร์ดแต่ว่าเล่นไฟได้ด้วย
ใช่ครับเป็นมือคีย์บอร์ด ใช่ครับ
เดี๋ยว แต่ว่า
เป็นทุกอย่าง
ไม่เคยเล่นของวงหมอลำใช่ไหม เล่นแต่ตามผับ
ใช่ครับไม่ยังไม่เคย
อ่า
เคยเล่นแต่ผับแล้วก็วงวาไรตี้
อ๋อ วาไรตี้ ก็เดี๋ยววันนี้มาเรียนรู้งานกับพี่เกมด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ข่าวว่ามาใหม่แต่ว่าเพิ่งมาถึงนี่แหละ
ใช่ครับ มาแบบสดๆเลยครับ
มาแบบสดๆสดๆ
สดๆเลยยังไม่เน่าเลยครับ
ยังไม่นอนเลย
ร้อนๆ สดๆ ยังไม่นอนเลย
ยังไม่เน่าเลย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนซ์ครับผม
ชื่อน้องเบนซ์อายุเท่าไหร่
25ครับ
อายุ25ชื่อน้องเบนซ์อายุ25อ้าว เป็นน้องฟุกแสดงว่าฟุก35แล้วสิ
อะ ผม 26
<laughs> อ๋อ 26
เท่าแล้วนี่ อายุ
เป็นน้องน้องฟุกเคยทำงานร่วมกันนะคะ
บูด อันนี้ไหม
น้องปกติน้องทำงานแต่แบบว่าเป็นคีย์บอร์ดด้วย เป็นมือไฟด้วย
ครับ
เล่นตาม
สวัสดีครับ
จารย์
เนี่
ผู้นี้เนาะ
ย
ครับ
ที่ว่ามาจากเขาละซองเนาะ
แย่
มาเขาละแมนค่ะ มาจากเขาละซอน
โอ้สิงคโปร์โอ้เรายิ้ม
ออกจาก
เขาทางแล้วพี่น้องส่งยิ้มถือใจ
<laughs>
แม่แม่ FC แล้วบัดนี้ยิ้มหวานช่วยช่วยได้บัดนี้
แม่นค่ะ เพิ่งลงเครื่องเมื่อเช้านี้มาจาก
ชื่อว่า
ชื่อเบนครับผม
สิงคโปร์หมาดๆ
อาจารย์เบนเนาะ
แมนครับ
ไปเฮ็ดจังใดอีหยังอยู่จังใดอยู่สิงคโปร์ครับ
ก็ ไปเป็น lighting เนี่ยแหละครับทำ lighting อยู่สิงคโปร์นะครับ
อ๋อ
ก็เป็นผับ ทั่วไปนี่แหละครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็นครับ
แมน
เคยบอกงั้นหมอลำท่านได้
หมอลำ บ่เคยครับแต่ก็คือเฮาก็ดูเฮาก็
เคยวาไรตี้
ครับ
คือทำวาไรตีมาก่อนนะครับ
วงวาไรตี้เล็กๆเนี่ย
ครับ
แม่นครับบ่เคยขึ้นวงใหญ่จั่งซี้นะครับ ครับ
ใจพร้อมกายพร้อมขนาดใดครับ
บ่พร้อมปานใดมื้อนี้
บ่ทันได้นอน
บินมาฮอดมื้อเช้านี่
หมายถึงว่าที่จะร่วมเดินทาง
อ๋อพร้อมครับเต็มร้อยครับครับพร้อมมากๆเลยครับ
พร้อมเนาะ ครับ รู้อยู่เนาะหมอลำไปกินอยู่กินจังใดอิหยังจังใด
<laughs> ครับเข้าใจครับ
ครับ
คนใหม่ครับผม
อ่า
แต่ว่าก็ ผมก็มือใหม่ เรื่องหมอลำหมู่จั่งซี้ผมบ่เคยนะครับก็
ครับ
ตรงมาจากสิงคโปร์เลย
แนะนำเลยเด้อครับ
แต่อาจารย์เกมไปอยู่น้ำจาก2-3 มืออยู่
เรียนรู้จักมื้อสองมื้อก็สิเก่งดอกเนาะจ้ะ
ครับ
แม่น
เพราะว่า
แต่ว่าเลี้ยงบอร์ดเลี้ยงระบบนี่คือ
เป็นงานมาแล้ว
ก็ได้
มันก็คือกันเนาะ
หัวหน้าเฮาก็บ่ธรรมดาเด้
ไอ้ครับ
ไอ้
ผมขอเบิ่งมือไอ้นะ
พ่อโจก็บ่ธรรมดานะ
โอ้ผมบ่มีไฟเด้
โตมาจากสิงคโปร์ได้เลย
คือว่ามือไฟ
เอองอ
เงาะบ่
ออกงอ้
โอ จัง อีดังแล้วนี่ยังกว่า
เพลงหยังก่อ
ซิงเกิลไหมยังกว่า ค่าของเท่า
ขา ขาเอียงก่อน
ค่าของเท่าเอาบุญ
ขา
ยังก็
อันนี้เราลาออกจากงานอยู่พุ่น
ขาของเขา
ซิงเกิลใหม่
เลยบ่ หรือจั่งใด
แม่นครับ ลาออกครับยกเลิก cancel ออกมาเลยเพราะว่ามัน
ลาออก อ๋อเป็นแพ็กใช่ไหม
ฟิตลิง
ที่ลิง
เป็นแพ็ก
เออจะลิงโอ้
เป็นเขาเรียกว่า
โสด
กับพวกการใส่
อะไร
โสดป่ะครับ
โสดครับผมโสด
ฮะ
เนี่ย
ครับ
เอาแล้วบ่ได้เอาแล้ว
สาวน้อยเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องการคนโสดดีล่ะ
น้องมันจัง
ยัด บ้าถูกรอเนาะ
ไป
จองว่านคนเบิ่ง
อยู่ ไปอยู่สิงคโปร์ไปแบบ work เหรอ work permit
ใช่ครับ Work Permit ครับ
เบิ่งไหน 9,000
อ๋อก็เลยยกเลิกเลยตอนนี้
ครับ
พร้อมก็คือว่าน้องพร้อมแล้ว
คือมัน
สองคนนคนเบิ่ง 9,000 บ่
คือมันหลายอย่างนะครับอยู่พู้นมัน คือทางบ้านเรามันก็มี
เบิ่งมือไล่ติ่งคนใหม่ครับ
นั่นนู่นนี่ที่
แม่น
แล้วติดพี่ทาง
มันต้องใช้เงินน่ะผมก็เลย
อยู่ต่างประเทศก็บ่ได้สะดวกสบายเสมอไปก็บ่ได้มีความสุขเสมอไปจ้ะ
มันฮ้อนบ่
ครับ
น้องก็เลยเลือกที่จะกลับมาอยู่บ้านเรา
ครับเป็น
คือฮอดบ้านนะครับ
อา
เอาเนาะ
มันบ่คือบ้านเรา
คน จังหวัดใด
อยู่อุบลครับ
อยู่อุบลนะครับ
แม่นครับ อยู่อำเภอหนองกุน
อุบล
บ่ต้องตื่นเต้นนะกล้องอาจจะไหลเนี่ยสำหรับบุคลากรไหม
ตื่นเต้นอยู่ครับ
อา
ครับ
อันนี้ยังน้อยอยู่จ้ะ <laughs>
ตื่นเต้นอยู่ครับ
อาจารย์ชื่อหยังเกาะ
อาจารย์ชื่อ
ชื่อเบนครับ
อาจารย์เบน
ข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ตอนนี้คือเรายินดีต้อนรับ
ชื่อน้องเบน นี
ยินดีครับ
นี่ ครับ
่
ต้อนรับอาจารย์เบน
เป็นบุคลากรที่ได้รับการ
ยินดีต้องรับ
บินตรง
การันตีจากอาจารย์ด่วน
ครับ
อืม
มีเพียงกรุ๊ปนะครับ
อา
นี่แหละกับผู้เพิ่นส่งน้องเกมมานี่แหละ
เคยน้องเกมมาค่ะ
แล้วก็เพิ่นก็ส่งอาจารย์
ครับ
จานเบน
เบนครับ
เบ้นมานี่แหละ
อาจารย์เจมส์อาจารย์เจมส์นะครับอาจารย์เจมส์
ครับ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกัน
นี่อาจารย์เบนนะครับบินตรงจาก
มือไล่ติ่งคนใหม่
สุดยอดเป็นกำลังใจ
สิงคโปร์เลยนะ
ก็เคยร่วมงานกับน้องเคยร่วมกันกับ
ธรรมดา
เป็นยังไงบ้างไหนเนาะครับจะมาสวัสดิ์สาวหน่อยเพชรบานแพงครับผม
ก็ส่ำว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ด้วนไป แม่นบ่ตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์ด้วนเลยนะแม่นบ่
อาจารย์ก่อนตรงมา
อ่ายังบ่ได้เป็นครับบ่ได้เป็นโดยตรง
ยังทันได้เป็น อ๋อแต่ว่าได้รับ
แต่รู้จัก
ในสายการสายงานกับเพิ่นกำลังตีมา
การการันตีมาแล้ว แต่อย่างน้องเกมนี่คือสอนผ่านมือโดยตรงเลยอ๋อ
ครับอันนั้นลูกน้องเพิ่น
เอาล่ะ
อุบลอำเภอใดครับปกติ
อืม
สิงคโปร์มาแล้วครับพี่
น้องถาม
น้ำคุณครับ
น้องครับ
แม่นมาจากสิงคโปร์
อำเภอ
น้ำขุน
เลย
เก่งเก่ง
น้ำขุ่นนะครับ
ดึงตัวมาจากสิงคโปร์
อำเภอน้ำขุ่น ยินดีต้อนรับด้วยครับนี่เอาพี่น้องชมสดๆอยู่
มาฮอดมื้อเช้านี้ลงเครื่องมื้อเช้านี้
9,400 คนมีอย่างคุยกับเพื่อนน้อง
ก็มื้อนี้ก็สิ
อ๋อ ขอบคุณหลายๆครับ บ่มีหยังเว้าดอกครับ จักสิเว้าหยัง
เดี๋ยว ฝากเบิ่งฝากแย้งซะหน่อยดิ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับฝากดูแลด้วยเด้อครับ
ครับ
พี่น้อง FC
เรียงกฎเรียงระเบียบเรียงรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวค่อยคุยกับบอสโจ
ครับ
อืม
ครับว่าเราอยู่กันยังไงใช้ชีวิตกันยังไง ครับ หน้าที่เราต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
ครับ แต่ละคนแต่ละตำแหน่งบอสโจแล้วก็ยี
หัวหน้างานสอนงานโดยตรงเลยเนี่ย
วางกฎวางระเบียบไว้ให้
ครับ
ครับ
นะครับ
ถ้าอยู่ตามกฎตามระเบียบรับรองมีแต่เฮงเฮงเฮงปังปังปัง
ครับ ครับ
ครับ
เนี่ย เอาล่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้าชมผลงานแต่ว่าก็ยังจะไม่ได้ดูผลงานแบบเต็มร้อยเพราะว่าก็จะสอนงานกันก่อน
เดี๋ยว รอดูผลงานนะครับ งานครับ
นั่นเนาะค่ะกับ
ครับ
น้องเกม
บอดกับว่าเกินกันเนาะใส่
น้องเกม
ใช่ตัวเดียวกันครับ
ใส่ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันนี่บอกครับ
ใส่ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลยนะครับ
ก็คือสิลุกเป็นไฟแท้บัดนี้เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้ะมีมือไฟดีๆทั้งสองคนมาร่วมงานกันสองคืนสามคืนบ่ได้ค่ะ
ครับ
เออ
นี่ครับอาจารย์เจมส์ครับอาจารย์เจมส์มาแล้ว
ถือว่าเป็นมือไฟแบบเท้าไฟเลยนะครับ
ใช่มือไฟเท้าไฟโอ้ไลฟ์สดไว้บ่ทันได้บอกกับพี่น้องอยู่นี่
ไฟแรง
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเนาะค่ะ เมื่อกี้ปุ๊บปั๊บไปสัมภาษณ์มือไฟใหม่มา พี่น้องก็เลยบ่ได้ยินเสียงกันบ่ค่ะนี่ มือไฟใหม่อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ นี่เสี่ยนนท์กำลังคุยนำอยู่เนี่ยค่ะปึ๊บเพิ่งมาถึงน้องเพิ่งมาถึงค่ะ ลงเครื่องมามื้อเช้านี่แต่ว่าตอนนี้เพิ่งมาถึงหลังเวทีนี่ค่ะ มือไฟคนใหม่ กะคือเก่าค่ะพี่น้องพ่อดวนส่งมาค่ะ พ่อดวนที่ส่งน้องเกมมาเนาะค่ะ ตอนนี้ส่งมือไฟคนใหม่มาแล้ว ตอนนี้เสี่ยนนท์กำลังสัมภาษณ์อยู่ <laughs> ฟ้าวเข้ากลุ่มค่ะพี่น้องบัตรราคา99บาทเนาะค่ะ บัตรรายวัน99บาทค่ะ ฟ้าวเข้ากลุ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะ มีมือไฟมาใหม่บินตรงจากสิงคโปร์เนาะค่ะ ลงเครื่องมาหมาดๆเมื่อเช้านี้เนาะค่ะ แล้วก็สิได้มาร่วมงานกับ น้องเกมเนาะค่ะ เป็นลูกศิษย์ของพ่อด้วนนี่แหละค่ะสิสอนงานกันแบบสดๆมื้อแลงนี่เลยเนาะค่ะ แล้วก็สิได้อยู่นำกันอีก โอ้โฮหลายมื้อเลยล่ะค่ะพี่น้อง ถ้า น้องเบ้นเนาะน้องชื่อน้องเบ้นถ้าน้องเบ้นอยู่โตแล้วเนาะค่ะ น้องเกมก็สิได้ไปกลับไปรัตนศิลป์เนาะค่ะ แล้วก็สิให้น้องเบ้นเราเนี่ยอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปตลอดเลยค่ะ ไปแบบยาวๆเลย <laughs> ฝากพี่น้องเข้ากลุ่มด้วยเนาะค่ะ บัตรราคา99บาทค่ะฝากเข้ากลุ่มเนาะค่ะ เดี๋ยวปุ๊บปั๊บจะดึงพี่น้องเข้ากลุ่มเนาะค่ะรวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะพี่น้องส่งตอนนี้ได้เข้าตอนนี้เลยเนาะค่ะ ตอนนี้ปุ๊บปั๊บอยู่อีก เครื่องหนึ่งนี่อยู่ในเพจแล้วค่ะ ส่งสลิปเข้ามาก็ได้ส่งลิงก์เลยเนาะ จะรอชมที่อำเภอท่าบ่อครับนี่ท่าบ่อหนองคายบ่ค่ะ ฝนตกบ่บ่จ้ะฝนบ่ตกค่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งรู้สึกว่าจะร้อนพร้อมค่ะ รอยืนยันเข้ากลุ่มได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดการให้นะคะ